สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของลิซ่านะครับ ชื่อว่า New Woman
ครับผม
นี่
เพลงนี้ feat กับใครนะ
Rosalía ครับ
ถูกต้องครับ แล้วก็พร้อมแล้วก็อ่ะฮะ
เราแบบ <laughs> เป็นแบบเป็นเพลงที่สองของในค่ายใช่ไหม ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
คือแบบ New Woman ก็แบบผู้หญิงคนใหม่ใช่ไหม
เอ
เ
เวอร์ชันใหม่
อ
ออ
เราไปดูกันดีกว่าว่า
โอเคพอแล้ว
New Woman เป็นยังไงกัน
อ่ะพอแล้วก็ดูเลย
อุ้ยชอบแบบเนี้ย
เฮ้ยแต่ดีนะ เออ
เฮ้ย
อุ้ย
ลิซ่าเหรอ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยลิซ่าลิซ่า
ลิซ่าจริงปะ
ก็ลิซ่า
รู้ว่าคนอื่นอ่ะ
เฮ้ย
ว้าย
ลิซ่ามาแต่ละรอบไม่เคยซ้ำลุกเลยนะ
แต่ก็ยังคงความเป็นลิซ่าอยู่
จริงมีซับปะอยากอ่าน
ดูไม่เหมือนคนไทยไปแล้วนะ
เออ
เออ
วิโทนแบบ mood แบบไอ้นี่มากอะ
เฮ้ย
เฮ้ย rockstar เมื่อกี้
แล้วนี่ไง
มีโชกลคนขา
ฟังด้วยนะมันแปลว่าอะไรบ้างอ่ะ
กูฟังไม่ออกไอ้สัตว์
ฮะ โอ้ไม่บอกแต่แรกเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่เฟี้ยวอ่ะ
เอาไฟ
ถ้าไฟจริงนี่เท่เลย
หน้ากากอีกาป่ะเมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้ อุ้ย อูมา อูมา อุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
เนี่ยมาแล้ววะ
เฮ้ย
เอ้ย
อ๋อ
เย้
เฮ้ยนี่เท่นี่เท่
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
เฮ้ยนี่ก็อุ้ย
ลองวะ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เออ เย้
ยินหยาง
เฮ้ยหยินหยาง
ชินหยาง
โอ้โห
อุ้ยโคตรเท่เลย เอ็ม วี อ่ะโคตรชอบ เอ็ม วี เลย
เอ็มวีเขาทำถึงนะ
ถึงจริง อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้อึ้งอ่ะชอบอ่ะ
เฮ้ย
เจ๋งเจ๋ง
มาแล้ว อุ้ยโคตรชอบ เอ็ม วี เลยอ่ะ
อืม
อุ้ยตอนนี้คือทุกคนอึ้งอ่ะ พูดอะไรไม่ออกอ่ะ โอ้ย
อึ้ง
เฮ้ย แล้วมันเกินความมันเกินความคาดหมายอยู่นะ
New Woman จริง
พูดตรงๆนะแทบไม่เคยฟังเพลงของลิซ่าเลยแต่แบบ
ลิซ่าในลุคนี้นะ
อืม
พอเขาออกเพลงเพลงก่อนอันนี้มากับเพลงนะก็เริ่มมาฟัง
อือฮึ
เหมือนลิซ่าเปลี่ยนลุคไปเลยนะเนี่ย
เริ่มมาแบบเริ่มมาลองฟัง
ใช่ใช่
แต่ว่าคือคือชอบ
ใช่ใช่
เอ็ม วี มากคือ เอ็ม วี แบบดูแล้วแบบไม่เบื่อเลยอะ
เออใช่
ดูแล้วแบบสนุกมาก
ดูอีกรอบยังได้นะดูอีกรอบปะ
<laughs> มีลูกเล่นเยอะมากเลยนะในใน เอ็มวี
ใช่
เราย้อน
อ่ะแบบโอ้
ใช่
ดูกันดีกว่า
โห
นี่ตรงตู้เย็น
ลิ
เมื่อกี้นะ
ตู้เย็นเออตู้เย็น
ตู้เย็น อันนี้คือเขาจะบอกว่าอากาศร้อนเกิน
อากาศร้อนเมืองไทยไง
ใช่เปรียบ
เขาก็เลยต้องมา
ไม่รู้แต่รู้สึกว่า
เทียบกับเมืองไทยอะ
รู้สึกว่ามันเฟี้ยวอ่ะ
อ่ะ
อืม
อ่ะฮะ
รู้สึกแบบเขาเครียดได้ดีมากอันเนี้ยแล้วก็โทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์เริ่มมา
เราก็ชอบเออตอนเริ่มมาโทนคือดีมาก
แบบว่าแบบเขียนแบบว่าเขียนอะไรนะมันเขาเขียนว่าอะไรนะ ที่มีชื่อลิซ่าแล้วก็ feat ปะ
ใช่
ใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะ
ใช่
ชื่อลิซ่า feat
เออแต่แต่นะอันนั้นอันดี
Rosalía แล้วก็เป็น
อ่
เอออันนี้แหละอันนี้แหละ
อีกอันหนึ่ง New Woman
เนี่ย
เอออันนี้ดี
ใช่
รู้สึกว่า
นี่ไง
New Woman
คือแบบเห็นแบบโทนที่เขาจะ
โคตรคลาสสิก
เออ director
ทำเลยอะ นี่แต่เนี่ย
เนี่ยเป็นแบบลุคใหม่อ่ะ
คืออึ้งอะคือไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใช่ลิซ่า
ตอนแรกตอนแรกอึ้งไม่ไม่คิดว่าจะเป็นลิซ่า
ใช่ใช่
นึกว่าคนอื่นอะ
คือเปลี่ยนไปมากเอ้ยไม่เปลี่ยนไปก็ยังมีความเป็นลิซ่าอยู่ ก็คือเฟียว
เขาเขาเขามาเขามาแต่ละรอบ
คือลุคเขานั่นแหละลุคเขาอะคือคือลุคเขาเปลี่ยนเว้ยแล้วเขาแบบ
เออ
ก็ก็ดีอะ
ใช่
ชอบชอบชอบ
เอ้าก็ดีคืออะไร
โคตรดีครับ
ถูกต้อง
นี่เราเปิดตัวแบบอลังการโร
โรซาเลีย
เออจะเปิดตัวเฟียวมาก
ลิซ่าเอ้ย Rosalía นะคะ
คนที่เขามาแนวแบบเท่ๆคูลๆเลยนะ
โรสลอย
นี่
นี่
เนี่ย
อุ้ยนี่ถึงนาตาลี
เฮ้ย
ย้อนคิดดูนะครับราตรีใครตรึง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 
ตรึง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 ได้นาตาลี
แล้วก็ชอบตอนที่เขาเปลี่ยนชุดอะที่แบบเปลี่ยนฝั่งอะ ดำกับขาว
อ๋อ
อ๋อยิน
อ๋อ
นี่ไง
หยางยินหยาง
นี่ไงเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เนี่ย เนี่ยดู
เอ
edit ดิ
อ
ลองเอาบ้างแล้วปะ
ฮะ
โอเค
เอ้ยแล้วที่เขานอนอ่ะนอนนอนกันเป็นหยินหยางอ่ะคิดว่านี่แบบ <laughs> คิดว่าแบบเขาแบบตั้งใจทำให้มันเป็นหยินหยางวะ
ใช่น่าจะตั้งใจแหละ
ตั้งใจ
เขาน่าจะมีอะไรสักอย่างอะอยู่ไหนแล้วล่ะ
ขาวดำ
นี่ไงนี่
นี่ไง
เนี่ย
หยินหยาง
นี่
อืม
เหมือนปลาคาร์ฟเลยพี่พูด
เออก็ใช่นะ
โอ้โห
เออว่ะ <laughs> มันคือปลาคาร์ฟ
แต่มันเออแล้วเพลงมันติดหูเนาะ
อืม
New Woman New
เออ
นิวมา
คือแบบเป็นเป็น
Woman
ไอ้สัตว์อยู่ข้างหูเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ติดได้ไง
เพลงที่แบบเอาไว้เปิดคิวเว้ยเพลงเนี้ย
แล้วก็อันนี้
อันไหน
นี่
เออนี่
เอออันนี้คือแบบโอ้
โคตรเท่อะ
นี่เจ๋ง
โหย นึกอันนี้เขาทำได้ป่ะแต่ถ้าเป็นเรานี่ดึงหูขาดเลย
เออลองวะ
no no
เอาไหม
ก็
ก็เท่านี้ปะ
เออก็ประมาณ
ใช่
ก็ประมาณนี้
นี้ประมาณนี้
ก็ถือว่าโอเคนะชอบมากเลย
เพลงสองของค่าย
ใช่ใช่รู้สึกไงกันบ้างชอบป่ะ
ชอบดิ
โคตรชอบ เอ็ม วี
เออ
รู้สึกว่า
ชอบมาก
รู้สึกว่าอยากดูผลงานต่อไป
จริงๆรอรอเพลงต่อไปเลย
เออรอติดตามมันต่อไปเนาะ
เพราะว่าอันเก่าก็ดี
ใช่
ใช่
อัน
อีก
ใช่ใช่
นี้ก็ดีมาก
อันหนึ่งอ่ะ พอ น
เย้
ก็วันนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับ
ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์
ก็ติดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
Subscribe
สับสับ
<laughs> subscribe ด้วยกระดิ่ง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 สับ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 
สับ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 กดกระดิ่งด้วย
ทุกคนกระทืบไลค์นะครับ
บ๊ายบาย น่ะ